สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับจุดกำเนิดแล้วก็การเริ่มต้นของเทพเจ้ากรีกโบราณกันครับ อำนาจที่เหนือมนุษย์ ผู้ใช้ธาตุทั้งสี่และธรรมชาติที่แปรผันตามใจนึกได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hellosophy ครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะขอเริ่มปฐมบทเทพเจ้ากรีกโบราณกันสักนิดครับ เข้าใจนะครับ เรื่องราวของ Hellosophy เนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยจะมีการทำในส่วนของนักปรัชญากรีกต่างๆมาก่อนนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เราก็เออคิดว่าเทพเจ้ากรีกเนี่ยก็มีหลายคนที่มีความสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของกรีกโบราณด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยก็จะขอทำเป็นตอนๆนะครับ แล้วค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ อาจจะมีการตัดตอนแล้วก็ให้ต่อตอนต่อไปได้นะครับ สำหรับครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะ คุยมาในเรื่องของเอ่อจินตนาการความเหนือธรรมชาติความเหนือมนุษย์กันนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบนะครับตำนานของเทพเจ้ากรีกโบราณเนี่ยก็ขออยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Fung Gu ด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับรายการ Hellosophy ครับเป็นรายการที่ จะมาเรื่องเล่าเล่าอธิบายนะครับในส่วนของตัวของนักปรัชญานักทฤษฎีนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เกี่ยวกับ สิ่งที่ในยุคของพวกเขาเนี่ยได้กำเนิดเกิดขึ้นมานะครับ เพื่อที่ว่าให้หลายๆคนเนี่ยสามารถเข้าใจนะครับความคิดแล้วก็แนวคิดของเขานะครับผมเอาละครับสำหรับครั้งนี้นะครับเราขอประเดิมขึ้นต้นด้วยท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ครับ ที่ยังไร้แสงสีเสียงและดำมืด สรรพสิ่งต่างๆนะครับยังลอยคว้างอยู่ในอากาศจนไม่มีลักษณะสับสนวกวนแปรผันไม่มีที่สิ้นสุดครับ แล้วก็เริ่มได้ยินเสียงกึกก้องไปทั่วทั้งจักรวาลนะครับ ซึ่งเสียงกึกก้องนั้นเนี่ยเรียกว่า Big Bang ครับ ซึ่งเป็นการรวบรวมมวลสารที่ลอยเคว้งคว้างกลางจักรวาลนั่นเอง เทพเจ้าองค์แรกครับมีนามว่า เคออส นะครับ เทพเจ้าองค์นี้เป็นเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับความสับสนวุ่นวาย ความว่างเปล่านะครับโดยเหตุที่ว่าตอนนั้นเนี่ย จักรวาลเนี่ยก็มีแค่ดาวเคราะห์เล็กๆนะครับ ดวงดาวต่างๆนะครับหมุนวนเวียนไปลอยเคว้งคว้างเอิงเถิงอยู่นะครับ ซึ่งก่อนที่จะมีจักรวาลแล้วก็โลกสวรรค์แล้วก็นรกด้วยนะครับ ซึ่งเคออสเนี่ยนะครับก็เป็น เรียกได้ว่าจุดกำเนิดนะครับในของทางช้างเผือกเลยก็ว่าได้นะครับ ตามที่ได้พูดออกมานั้นครับ เพราะว่าการกำเนิดของเคออสเนี่ยนะครับ จะมีมวลสารในการจับกลุ่มก้อนสสาร แล้วก็สร้างรวมตัวกันก่อร่างสร้างเป็นจักรวาล แล้วก็สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งสร้างด้วยระยะเวลายาวนานนะครับ หลายร้อยล้านปีนะครับ จนหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อสสารนะครับ ถูกอัดแน่นด้วย แล้วก็เกิดความโกลาหลน้อยลงเนี่ย ตัวสสารที่จับตัวเป็นโลกนะครับ ก็กลายกำเนิดแล้วก็เพิ่มพูนขึ้นมาเป็นเทพเจ้าอีกองค์หนึ่งครับ เรียกว่าไกอา ซึ่งไกอาเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวแทนแห่งพระแม่ธรณีที่ได้กำเนิดเกิดขึ้น หรือเป็นบิดาของโลกนะครับ ซึ่งพระนางไกอาก็จะมีลักษณะที่ที่เป็นหญิงชรานะครับ ที่สง่างามสวมมงกุฎปราสาทนะครับ ในมือเนี่ยถือเขาสัตว์ที่มีน้ำผลไม้ครับ เต็มนะครับ เขานั้นเลย แล้วก็มีวัวนะครับ เป็นบริวารนะครับ ซึ่ง เคออส นะครับ กับไกอาเนี่ยก็มีการกำเนิดเกิดไล่เลี่ยกันนะครับ หลังจากนั้นครับ สิ่งที่เกิดต่อมานะครับ ก็คือนิกนะครับ เทพีแห่งกลางคืน แล้วก็อีบิลุสนะครับ ผู้เป็นความมืดนะครับ ทั้งสองเนี่ยก็ได้อยู่คู่กันมานานครับ แล้วก็ได้แต่งงานมีลูกกันนะครับ ก็ให้กำเนิดเอเธอร์นะครับ เทพเจ้าแห่งท้องฟ้า และเฮเมล่านะครับ เทพีแห่งแสงนั่นเอง ซึ่งทั้งสองเทพเจ้าแห่งแสงสว่างนั่นเองก็มีความแตกต่างจากพ่อแม่นะครับ ที่เป็นตัวของที่เป็นตัวแทนของความมืดนะครับ ซึ่งกำเนิดลูกออกมาเป็นตัวแทนแห่งแสงสว่าง อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่างไรครับ ในตอนนั้นเนี่ย ผู้สร้างแล้วก็ผู้ริเริ่มทั้งสามเนี่ย ก็อย่าง เคออส นิก แล้วก็เอเบลุส นะครับ ก็รู้สึกว่า เออ โอ้โลกใบนี้เนี่ยมันช่างน่าเบื่อจังวะ ไม่เห็นมีอะไรทำเลย ก็มีแต่ความมืด มีโลก มีความมืด มีโลก มีแสงสว่าง วนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ สร้างลูกชายไหม นิกส์นะครับ กับเอเบลุส ก็สร้างลูกชายคนหนึ่งนะครับ ที่มีนามว่าอีลอสนะครับ อีลอสเนี่ยก็คือเทพเจ้าแห่งความรักนะครับ ซึ่งอีลอสเนี่ยก็ได้รับธนูวิเศษนะครับ ที่สามารถแผลงศรนะครับ ไม่ว่าจะไปถูกใครก็แล้วแต่นะครับ จะทำให้หลงรักกันนะครับ เมื่อเทพทั้งหมดเนี่ยมารวมตัวกันก็จะทำให้โลกเนี่ย โอ้โห ดูน่าสดใสลื่นลมนะครับ อย่างหาที่เปรียบไม่ได้เลยนะครับ เหล่าเทพก็คิดว่า โอ้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามีเพียงไม่กี่คนเนี่ยมันก็จะไม่น่าจะสนุกอะนะ เราลองแบบว่าลองสร้างมาเยอะๆไหม ลองสร้างหลายๆพระองค์ไหม ถึงแม้ว่านะครับตอนนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยจะสวยสดงดงามมากเพียงใดครับ แต่ก็จะไม่มีความยั่งยืนนะครับถ้า เราเนี่ยอยู่กันแค่ สาม สี่ ห้า คนแค่เนี้ย อ่ะ งั้นเราพร้อมที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าสังคมแห่งเทพมาแล้วกันนะฮะก็เลย อยากให้มีแบบว่าสังคมในการพูดคุยสนทนาแล้วก็มีความคืนเครงกันมากขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ ทำให้ พระนางไกอาเนี่ยนะครับที่เริ่มตกแต่งโลกได้สวยงามเจริญรุ่งเรืองก็แบบ เออ ข้าก็เหงาเหมือนกันแหละ ก็อยากมีใครเนี่ยมาอยู่เคียงข้างข้านะครับเพราะว่าข้าข้านั่นเองเนี่ยเปล่าเปลี่ยวหัวใจซะเหลือเกิน เอาสร้างผัวมาดีกว่า นะครับพระนางไกอาก็เริ่มสร้างผัวตัวเองขึ้นมาโดยมีนามว่าอูรานอส ซึ่งอูรานอสเนี่ยครับก็เป็น ตัวแทนสำคัญเลยนะครับซึ่งเป็นตัวแทนแห่งสวรรค์นะครับที่ สร้างแล้วก็เกิดขึ้นพร้อมกับยอดเขาโอลิมปัสนะครับผมซึ่งระหว่าง เอเธอร์นะครับเทพเจ้าแห่งท้องฟ้ากับอูรานอสเนี่ยที่เป็นเทพเจ้าแห่งสวรรค์เนี่ยแยกกันนะครับ ซึ่งอย่าสับสนตรงนี้นะครับอ่า นะครับ พระนางไกอาเนี่ยกับ อูรานอสเนี่ยก็มีความตกลงปรงใจแล้วก็รักกันนะครับผมซึ่งตามตำนานอื่นนะครับหรือตำนานที่เก่าแก่กว่าเนี่ยเคยบอกว่าพระนางไกอาเนี่ยก็เคยแต่งงานมาแล้วนะ กับทาทารัสนะครับทาทารัสเป็นใครทาทารัสก็คือเป็นผู้ครองใต้พิภพนะครับแล้วก็พอนตุสนะครับผู้ครอบครองทะเลดำมาแล้วด้วยนะซึ่ง ก็เดี๋ยวเอ่อผมอยากจะให้คิดว่าเอ่ออูรานอสเนี่ยเป็นเรื่องหลักดีกว่าครับแล้วก็เรื่องรองๆเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะมา คุยกันนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงครับ นะครับสำหรับไกอาเนี่ยนะครับก็ เมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยก็ได้มีลูกกับอูรานอสนะครับซึ่งโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับเรียกได้ว่าเอ่อสร้างทีมฟุตบอลได้เกือบสองทีมนะครับเรียกว่าหนึ่งทีมฟุตบอลกับตัวสำรองนั่นเองมีทั้งหมดเนี่ย ประมาณการแล้วก็คือ สิบแปดพระองค์นะครับซึ่ง การกำเนิดเทพเจ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ทุกๆคนอยากรู้นะครับก็คือเรื่องพวกนี้แน่นอนนะครับไกอาเนี่ยให้กำเนิดลูกนะครับเป็นกลุ่มเทพเจ้าไททันนะครับ เป็นพระโอรสเนี่ยทั้งหมดหกพระองค์แล้วก็พระธิดาเนี่ยเป็น อีกหกพระองค์ครับรวมเป็นสิบสองพระองค์นั่นเองซึ่งแต่ละ แต่ละองค์เนี่ยก็โอ้โหตัวใหญ่ใหญ่มากๆครับมีตัวใหญ่ความคล้ายยักษ์หน้าตาอัปลักษณ์เนี่ยครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะเล่าในเรื่องของแบบ ไม่ได้ไม่ได้อธิไม่ได้เล่าให้ลึกอะเนาะก็จะมี โอเซนัสนะครับเป็นคนแรกของลูกนะครับ โคไออัสไคลอัสไอเพเรียนไออาร์พีทัส ไทอารีอาทีมัส นิโมซินีฟีบี ทีทิสแล้วก็โครนอสครับซึ่งเทพเจ้าทั้งสิบสองพระองค์เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีความแบบ เออตัวใหญ่อ่ะร่างกายกำยำอ่ะ เออรู้สึกว่าเอ้ย เออพ่อก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าไอ้สิบสองคนนี้รวมหัวกัน นะแล้วก็จะมาแบบยึดครองโอลิมปัสเนี่ย มันไม่ได้นะ ก็เลย อ่า เอาทั้งสิบสองคนเนี่ยไปอยู่ที่ทาทารัสนะ อ่ะพอ โอเค ไกอาก็แบบ เอ๊ะจะทำยังไงดีวะ โดนไปอยู่ทาทารัสแล้วอ่ะไม่เป็นไรอ่ะต่อมาครับ ไกอาก็ได้มีลูกอีกครับเป็นกลุ่มเทพไซคลอปครับชื่อบริทิสนะครับเทพฟ้าร้องสเตอโลฟิสนะครับเทพฟ้าแลบแล้วก็อาร์จีนะครับเทพสายฟ้านั่นเองซึ่งเทพไซคลอปเนี่ยก็เท่าที่ทุกคนทุกๆคนนะรู้นะครับว่าก็มีร่างกายที่กำยำใหญ่โตมีดวงดวงตาดวงเดียวอยู่กลางหน้าผาก ทั้งสามเนี่ยก็เป็นช่างตีเหล็กครับที่มีพละกำลังอย่างมหาศาลมากมายนะครับเวลาที่ทั้งสามเนี่ยช่วยกันตีเหล็ก ค้อนเนี่ยโดนทั่งเหล็กนะครับก็ทำให้ท้องฟ้าเนี่ยแลบแล้วก็สว่างไสวนะครับ ซึ่ง อูรานอสเนี่ยนะฮะก็คิดว่าเฮ้ย ไอ้สามคนนี้มันก็มีกำลังมากมายมหาศาลแถมยังสร้างอาวุธได้อีก ไม่ได้การละ เอาไปอยู่ทาทารัส เดี๋ยวมันจะมายึดครองอำนาจเราอ่าทั้งสามคนก็ไปอยู่ทาทารัสครับ ซึ่ง ไกอาก็รู้สึกกำหมัดแล้วอือหือมึง มึงเป็นพ่อได้แท้นะฮะ บอกว่าจะไปให้ลูกๆไปอยู่ทาทารัสเนี่ยนะ อ่าโอเค พระแม่ไกอาก็รู้สึกแบบเก็บละเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจแล้วเอ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะนะครับ ซึ่ง ลูกนะครับอีกสาม สามพระองค์ของพระนางไกอาเนี่ยก็คือกลุ่มของทางเทพอสูรนะครับซึ่งมีเทพอสูรคอกทัส นะครับเทพอสูรเบเลลุสแล้วก็เทพอสูรไกจิสครับ ซึ่งทั้งสามพระองค์เนี่ยก็มี เอ่อ หน้านะครับหน้าถึง ห้าสิบเศียรนะครับแล้วก็ร้อยกรโอ้โหบิดาอูรานอสก็เลยเกิดกลัวขึ้นมาเลยถูก แน่นอนว่าจะถูกโค่นบัลลังก์อีกป่าวะเนี่ยก็เลยเอาลูกอ่ะ ไปไปอยู่ที่ทาทารัส ขังไว้แล้วก็แอบซ่อนไว้เนาะที่ทาทารัสใต้บาดาล เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดว่าเออคิดปฏิวัตินะครับซึ่งพอทั้งหมดเนี่ย ลงไปอยู่ที่ทาทารัสแล้วนะครับทั้งสิบแปดพระองค์เนี่ยก็เริ่มแบบ เออ จะทำยังไงดีวะเอ้าทำไมเราถึงอยู่ข้างบนไม่ได้นะก็มีความสงสัยนะครับ ซึ่งพระแม่ไกอาเนี่ยนะฮะก็รู้สึกแบบ น้อยเนื้อต่ำใจเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบการแบบเออทำไมอ่ะทำไมต้องให้ลูกไปอยู่ล่ะก็ไม่เข้าใจอะนะครับ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ย เอ่อทางเทพไททันเนี่ยก็เริ่ม พูดคุยกับกลุ่มไซคลอปแล้วก็เทพอสูรนะครับ ซึ่งพอพัดซึ่ง พอลงไปทาทารัสเยอะๆเนี่ยก็เริ่มรวมกลุ่มกันนะครับแบบ ช่วงนั้นซึ่งไซคลอปอ่ะเข้าลงไปอ่ะเออก็ลงไปตีดาบไง ลงก็ลงไปตีดาบต้องแตงต้องแตงต้องแตงทำให้ทาทารัสเนี่ยที่ไม่มีแสงเลยนะ พอกลุ่มไซคลอปลงไปเท่านั้นแหละโอ้โหแสงฟ้าผ่าไฟแลบปึมปั๊มบึมปั๊ม กลุ่มไซคลอปก็เป็นช่างตีเหล็กไงครับก็เลยแบบฟาดทั่งทีนึงตุ่มแสงออกมาเปรี้ย ตุ่มแสงออกมาเปรี้ยโอ้โห กลุ่มไททันก่อนหน้านั้นที่เข้าไปอยู่เนี่ยก็รู้สึกแบบเฮ้ยอะไรวะข้างนอกมันดีขนาดนี้นี่เองเหรอ เฮ้ยเรามาออกไปข้างนอกดีกว่าไหม ซึ่งอูรานอสเนี่ยก็แบบ ไม่รู้เรื่องนะครับก็อยู่ข้างบนใช้ชีวิตปกติต่อไปนะครับพระแม่ไกอาเนี่ยก็แบบ เออ เอาวะ ครั้งนี้แหละเราเนี่ยจะลงไปนะครับเพื่อที่จะแบบ มันไม่มันทนไม่ได้แล้วอ่ะ จึงเดินทางลงไปที่ใต้บาดาลที่ทาทารัสครับ ซึ่งแล้วก็ยุนะครับให้ลูกเนี่ย ทั้งสิบแปดคนเนี่ย ร่วมปฏิวัติพ่อตัวเองก็คืออูรานอส ซึ่งมีองค์เดียวครับที่กล้าที่จะทำนะครับนั่นก็คือโครนอสนั่นเองนะครับไกอาเนี่ยก็บอกว่าโอเคโครนอส เดี๋ยวข้าเนี่ยจะปลดปล่อยเจ้าจากทาทารัสแล้วก็มอบเคียวเล่มหนึ่งไว้ให้นะครับซึ่งเคียวเนี่ยเป็นเคียววิเศษครับที่ทำจาก แร่อดาแมนต์นะครับที่เป็นสสารที่แข็งแกร่งที่สุดให้เขาเองนะครับไกอาก็พาเขาเนี่ยไปซุ่มใกล้ๆแล้วก็บอกว่า หลบไว้นะ โครนอส รอจนกว่าจะมีโอกาสแล้วค่อยจัดการอูรานอสนะพอ โอเค ไกอากับ อูรานอสก็พบเจอกันก็นั่งพูดคุยนู่นนี่นั่นนะครับ พอ อูรานอสก็แบบ อ่ะพยายามและเริ่มที่จะแบบไม่ได้เจอเมียมาตั้งนานเมียไปไหนก็ไม่รู้ โอเคก็เลย มีความที่แบบว่า อยาก มีความต้องการทางเพศนะครับ ก็เริ่มที่จะแบบว่าเข้าไปข่มขืนไกอาครับไกอาก็แบบอย่าอย่าไม่นะไม่นะ อีกมือนึงก็แบบกวักมือเรียกโครนอสเข้ามาที่แอบซุ่มอยู่นะก็แบบว่ามาโครนอส นี่คือ จังหวะของเจ้าแล้วล่ะ ไกอาก็แบบที่กำลังจะโดนข่มขืนก็ อ้าย ไม่ไม่ไม่ลองตะโกนไปอะนะครับโครนอสปุ๊บซุ่มเข้ามาได้สักพักค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่อง หยิบเคียวนะครับ ดึงขึ้นมาแทงอูรานอสจากข้างหลังนะครับ ฟันเข้าไปทีเดียวครับอูรานอสเนี่ยขาดทั้งสองท่อนเลยนะครับทั้งเลือดแล้วก็เนื้อเนี่ย แล้วก็อวัยวะต่างๆเนี่ยซ่านกระเซ็นนะครับกระเด็นออกไปนะครับในที่ต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตกมาที่โลกนะครับหรือว่าเปอะเปื้อนอยู่บนสวรรค์บ้างนะครับซึ่ง ที่เรารู้จักกันดีนะครับแล้วก็เป็นแบบเรื่องแบบว่าเล่านะครับว่าไอ้จ้อนของอูรานอสเนี่ยก็ได้ตกไปในทะเลนะครับทำให้ทะเลเนี่ยเดือดปุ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 ดนะครับแล้วก็กำเนิดเทพีอโฟไดต์ขึ้นมานะครับซึ่งเทพีอโฟไดต์เนี่ยก็คือเทพีแห่งความสวยงามนั่นเอง ซึ่งก่อนที่อูรานอสเนี่ยนะครับจะ สิ้นชีพแล้วก็ตุยไปนะครับ อูรานอสก็ได้สาปแช่งครับว่า แกโคนอส กรรมที่โครนอส เจ้านะได้ก่อกรรมขึ้นมาแล้วเนี่ย กรรมนี้ก็จะสนองต่อตัวเจ้าเองนะครับลูกๆของแกเนี่ยจะต้องมาคอยแย่งชิงอำนาจของแก เมื่อสิ้นสุด ประโยคนั้นนะครับ อูรานอสก็ได้ตุย อ่าเรียบร้อยครับซึ่งโครนอสเนี่ยจึงได้แบบ ลงไปปลดปล่อยนะครับพี่ชายนะครับหรือน้องสาวตัวเองนะครับแล้วก็ไททันแล้วก็เทพอสูรนะครับทั้งสามองค์เนี่ยขึ้นมานะครับบนสวรรค์ บนดิน แล้วก็ บางองค์ก็อยู่ทาทารัสนะครับก็มีการ ขึ้นมาลงไปได้อย่างแบบว่าอิสระแล้วนะครับแล้วก็สถาปนาตนเองนะครับขึ้นเป็นเทพผู้ปกครองนะครับแทนพ่อตัวเองนั่นเองแล้วก็ ในเมื่อเป็นผู้ปกครองเนี่ยก็เลือกน้องสาวนะครับของตนเองที่มีนามว่าลีอาเนี่ยเป็นพระมเหสีตั้งแต่นั้นมาครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวนะครับปฐมบทเลยสำหรับ เรื่องราวกำเนิดของเทพเจ้านะครับซึ่งเป็นตำนานนะครับแล้วก็เป็นนิยายของโฮเมอร์นะครับผมที่เป็นนักกวีชาวกรีกโบราณนั่นเอง นะครับสำหรับที่ใครนะครับชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Fung Gu นะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Hellosophy เนี่ย ก็อยากจะบอกว่า ครั้งต่อไปเนี่ย หลังจากที่ โครนอสเนี่ยได้ขึ้นครองราชบัลลังก์เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเทพเจ้าที่เรารู้จักกันมากขึ้นนะครับนั่นก็คือซุสนั่นเอง เดี๋ยวเรื่องราวต่อจากนี้นะครับก็จะ ต่อมาจากหลังจากว่า โครนอสเนี่ย เมื่อขึ้นครองราชย์เนี่ยแล้วมีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับผม น่าจะจบนะครับเรื่องของจุดกำเนิดเริ่มต้นนะครับของเทพเจ้ากรีกโบราณและซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นเทพรุ่นเก่านะครับเดี๋ยวครั้งต่อมาจะเป็นเทพรุ่นใหม่แล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็โอ้โหระยะเวลาก็น่าจะประมาณยี่สิบนาทีได้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับเออถ้าขาถ้าอยาก มาแบบว่าเอ้ยอยากจะให้เล่ามันละเอียดมากยิ่งขึ้นหรืออะไรเนี่ยก็สามารถ บอกกันได้เลยนะครับอย่าลืม คอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับเราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ Hellosophy ครับ ปรัชญาง่ายนิดเดียวสวัสดีครับ